อ่าน สบายตัวเลย อ้าปีกไงเลย สบายตัวก็เลย อู้หูข้างหลังข้างหลังข้างหลังโอ้ย โอ้ย ข้างบนข้างบนเอานุกข้างล่าง โอ้นุกกันเรานะกันเรา โอ้ยอ่ะ โอ้ย อ้าปีกไงทุกตัวเลยเฮ้ยจบใจจบใจอย่างไอ้เต้านี้นี่ไม่รู้อยู่ ตัวอื่นนั่น เก็ดมือ โอเค ตัวโน้นนะตัวโน้นอ๋ออ๋ออ๋ออ่าปิดปิดกลางปิดกลางอ่ะมาตอนนี้ ใช่ เก็ดมือ เอาไหมเอาไหม อ๋อ อ้าปีกมาอ้าปีกมานี่ตัวนุกกันแล้วเอ้า อ้าปีกมา มาปิดกลางว่างั้น ร้อนร้อนเอ้า โอ้ สบายเลยสบายเลย อุ้ย ในตัวข้างหลังเอาเอา โอ้ยง่าปีกอยู่นู่น น้อยอ่ะ สบายตัวก็เล่น เอาเอาลูกเอา ไปที่ไหนจะปักก่อน นู่น อาบน้ำให้หน่อย โอ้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 เข้ามาเก๋แล้วเข้ามาเก๋แล้ว โอ้ย ชอบใจจังเลย ฉีดในทุกวันนะเดี๋ยวมันก็จะคุ้นเฮ้ยนายก็สบายตัว ร้อนร้อนโอ้ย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  สุขภาพดีสุขภาพดีอาบน้ำไหมมั้งอุ้ยก็สบายตัวก็สบายตัว โอ้ย สบายตัวแล้วใช่ไหมโอ้ย ไป ไป เจ้านุ่มมาที่ตัวนั้น ตัวนั้นขี้กลานน้ำ ตัวนั้นขี้เกียจ <laughs> อะไร พวกโน้นอุ้ยยังอาบน้ำแล้วกัน ตัวนั้นขี้เกียจต้องชีดโกน วันสองวันก่อนแล้วกว่าจะคุ้น นู่นนู่นพวกนู้นจบแล้วพวกนี้ยังไม่จบทีพวกนี้จบแล้ว โอ้ยอาบต่อโดยนะ โอเค พอแล้วตัก เอาไปกลงเรือนว่างเรา อือแป๊บเดียวอาบกันเลย <laughs> เด็กเดียวไม่จบอยู่ <laughs> แป๊บเดียวพอเห็นเปื่อนอาบอาบกัน เห็นไหม เด็กเดียว ไม่จบไม่ยอมมาพอเปื่อนอาบมาอาบกันเลยทีนี้อาบปีกให้แล้ว โอเคไหม เออ <laughs> อาบน้ำให้เด็กกัน